Genio System โปรแกรมช่วยเทรดอัจฉริยะ บอกจุดเข้าออกได้อย่างแม่นยำ ใช้งานง่ายเทรดได้จริง Best System of the Best พบกับระบบการเรียนการสอนออนไลน์ที่ดีที่สุด เรียนสดทุกคลาส ถามตอบเรียลไทม์ได้ทุกปัญหา พร้อมหลักสูตรการเรียนการสอนการใช้งานโปรแกรม แบบเข้มข้น สิบ ชั่วโมงเต็ม สอนใช้งานตั้งแต่ไม่มีพื้นฐาน ศูนย์ถึงร้อย พบกับทีมโค้ชที่ใส่ใจคุณมากที่สุด ที่จะทำให้คุณเป็นนักใช้งานโปรแกรมช่วยเทรดระดับ master และนี่คือบรรยากาศการเรียนการสอนของเรา
ต่อไปคุณเจมส์ค่ะ
ศูนย์จุดหก ครับ
ถูกต้องค่ะ คุณนิกค่ะ
ยี่สิบเก้าจุดเก้า
ถูกต้องค่ะ ต่อไปคุณโป้งค่ะ
ลบสิบหกเหรียญครับ
ถูกต้องนะคะ มีไหมคะ ทุกท่านตามทันไหมคะ ถ้าตามทันยกมือค้างมาให้โค้ชหน่อยอ่าคุณป้อง คุณนิก คุณโต คุณก้อง คุณอ้น ทุกท่านเลย เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย
สำหรับ จี ยู นะคะ อันนี้เราตั้ง buy stop ไว้ ถ้าราคาหลุดไป เราตั้ง pending order รอไปแล้ว นี่ก็เกี่ยวไม้เราไปแล้ว เราไปตั้ง ที พี ที่บริเวณนี้ เอส แอล ที่ไหน อาจจะ เอส แอล ใต้ม่วงนี่เลยก็ได้นะคะ หรือว่า เอส แอล ใต้แนวต้านก็พอ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน System ของ Genio ก็สามารถส่งตรงถึงคุณได้ ระยะทางไม่ใช่ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ กรุงเทพ เชียงราย ภูเก็ต สมุย หรือไกลกว่านี้ ระบบการเรียนการสอนของเราอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เรามีระบบ system การเรียนการสอนเป็นหลักสูตรออนไลน์ เรียนสด สอนสด ถามตอบปัญหาได้ทุกคำถาม เทรดไม่ได้กลับมาเรียนซ้ำได้
เอ็ม สิบห้า เนี่ยเก็บสูงสุดได้เท่าไหร่ครับโค้ช
แล้วแต่คู่เงินนะคะว่าคู่เงินคู่นั้นวิ่งประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นทอง ห้าร้อย จุดได้ ที่ผ่านมาเราดู time frame เล็กก่อนแล้วค่อยไล่ไปใหญ่ใช่ไหมคะ วันนี้เราลองทำกลับกัน เราดู time frame ใหญ่ก่อน สมมุติว่าเทรนใหญ่เขาเป็น trend buy เราก็มาดู time frame เล็กหาโอกาสจังหวะที่เขาย่อแล้วก็ buy อันนี้จะได้เปรียบคือเป็นการเล่นตามเทรนด์ค่อยๆฝึกค่อยๆขยายทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเหมือนเราอยากทานมะม่วงสุกอะค่ะอยากได้หวานแค่ไหนเราก็ต้องรอให้ได้
และนี่แค่เพียงส่วนหนึ่งของระบบ Genio System ระบบการเรียนการสอนและหลักสูตรที่ดีที่สุด กับโค้ชที่ใส่ใจคุณมากที่สุด เปลี่ยนวิธีการและผลลัพธ์ของคุณจะแตกต่างออกไป Genio System